ห้า วิธีเก่งอังกฤษได้แม้เริ่มต้นจากศูนย์ ถ้าภาษาอังกฤษเราดี การเรียนก็เลิศการงานก็ปังถูกไหมคะ วิธีที่ หนึ่ง ค่ะ learn from everything เรียนรู้จากทุกอย่างนะคะ ไม่ว่าอะไรจะอยู่ตรงหน้าก็เอามันมาเรียนรู้ให้หมด หัดสงสัยทุกอย่างแล้วค้นหาว่าไอ้คำนี้เนี่ยภาษาอังกฤษเขาพูดยังไง ข้อ สอง ค่ะ ทำให้ตัวเองคุ้นเคยกับภาษาอังกฤษหรือว่า get yourself familiar with English นะคะไม่ว่าคุณจะเดินจะวิ่งออกกำลังกายว่างๆ หรือว่าคุณจะนั่งรถก็หยิบมือถือมาเปิดดู YouTube นะคะ ฟังเพลินๆไปเลยค่ะ พอเราฟังไปเรื่อยๆนะ เราจะรู้เองว่าคำไหนที่เขาใช้กันบ่อยคำไหนได้ยินบ่อยก็เราก็ค่อยไปศึกษาคำนั้นหรือประโยคนั้นนะคะ ต่อไปข้อ สาม ฝึกทุกที่ที่มีโอกาส practice wherever you get the chance ก็ให้เราฝึกกับคนที่เขาอยากจะเก่งภาษาเหมือนกันนะคะ ข้อห้ามเลยนะ อย่าไปฝึกกับเพื่อนที่เขาไม่ได้สนใจภาษาอังกฤษเหมือนเรานะ เพราะว่ามันจะยิ่งทำลายความมั่นใจของคุณค่ะ ให้คุณฝึกทุกที่ที่มีโอกาส พูดคุยกับครูกับอาจารย์ชาวต่างชาติ หรือว่าหาเพื่อนต่างชาตินะคะ หรือว่าจะฝึกจากแอปพลิเคชันดีๆ สนุกๆ เดี๋ยวนี้มีให้เลือกเยอะแยะเลยนะ ข้อ สี่ ค่ะ อย่ากลัวที่จะลองใช้ Don't be afraid to try รู้อะไรมานะคะ ได้คำศัพท์ใหม่ก็เอามาใช้ เอามาฝึกแต่งประโยคค่ะ ตอนที่คุณเดินทางท่องเที่ยว หรือว่าตอนไปตลาดคุณอาจจะเจอชาวต่างชาตินะคะ ก็ลองเข้าไปพูดคุย การที่เรามีโอกาสได้คุยกับคนจริง ๆ เนี่ย มันจะช่วยให้เรารู้ถึงข้อบกพร่องของตัวเองนะคะว่าเราพลาดตรงไหน เราตื่นเต้น เราใจสั่น เราพูดไม่ออก เราก็จะได้เอามาปรับนะคะ ข้อสุดท้ายค่ะ start from what you love เริ่มจากสิ่งที่ชอบค่ะ คือคุณชอบฟังอะไรอ่ะ คุณอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะ ช่วงนี้คุณอินกับอะไรเป็นพิเศษนะคะ ลองเริ่มจากตรงนั้นค่ะ ถ้าเริ่มจากสิ่งที่ชอบ เรื่องที่เราสนใจอยู่แล้ว อะไรอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะคะ แล้วเจอกันใหม่กับ Natasha_Inspire ค่ะ